ปล่อยมาถ่ายให้หน่อย มามาดูว่าเข้ากล้องกันไหม นี่นะครับ วันนี้วันที่สามพฤษภาคมห้าแปดผมมาถ่ายทำธรรมชาติ แล้วก็โชคดีได้เจอคุณมด ตอนแรกก็เหมือนจะมาทำบาปนะ <laughs> ปล่อยดูนะ ก็ผม Sithichok Benjachaya นะครับ อันนี้คุณมดชื่อจริงชื่ออะไรครับ
อ่า สมภพ สินเจริญครับ
อ่า ช่อง Sithichok เก้า YouTube ของผม อ่า มีแฟนคลับตอนนี้ สามพันกว่าคน
ครับ
Facebook ห้าพัน ประมาณนี้
ครับ
อ่า ไปเพิ่มไปขอเป็นเพื่อนบ้างอะไรบ้างเขามาขอเป็นเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะช่วยไปแชร์ลิงก์ ตอนนี้ปรากฏว่าเป็นความโชคดีมาก เพราะว่า อ่าเขาคุณมดเนี่ยเขาทำอีกอาชีพหนึ่งนอกจากเลี้ยงปลาตู้ปลาสวยงามเพื่อความบันเทิงใจมีความสุขจรรโลงใจ
ครับ
เขามีอุปกรณ์ที่เรียกว่า flyboard ใช่ไหม อะไรนะที่ที่เรียกตอนแรก
อาใช่ เมืองนอกก็เรียก Flyboard แต่ของผมเนี่ย
เมืองนอกเขาเรียก flyboard
Fly Man
อ๋อเขาเรียกว่า Fly Man นะครับสำหรับคนไทย
นะครับ
อันนี้คุณมดเป็นคนระยองเลย เมื่อกี้คุยกันแล้วรอบหนึ่ง
เป็นคนระยอง ใช่
อำเภอ
อำเภอแกลง
อำเภอแกลงนะครับ ก็อันนี้ที่ผมเมื่อกี้ถ่ายตอนต้นคือหาดแม่พิมพ์
หาดแม่พิมพ์
เดี๋ยวเดี๋ยวหันหันหลังมายืนตรงทะเลดีกว่า อ่ะปล่อยไปดูหน่อยว่า ตรงไหม ก็นี่นะครับ เห็นเห็นไหมตั้งขึ้นตั้งลงได้ ก็เดี๋ยวให้คุณมด เอาให้ดูนิดนึงว่าที่ทำเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆ เคยเห็นไหมครับ ที่เขามีเรือขับไปด้วยใช่ไหมแล้วก็มีเครื่องที่แบบสวม
ใช่ครับ
แล้วก็มีเหมือนไอไอน้ำพ่นที่ปลายข้างล่างอ่ะเหมือนคนเหาะกลางอากาศอะนะ
อะฮะ
เหมือนเหมือนเครื่องบินอะนะแต่ไม่ใช่แต่อันนี้ใช้เป็นแรงดันน้ำพุ่งอ่ะเชิญเลย
ใช่
อ่านี่นะครับนี่นี่อ่าดูดูกันหน่อย
รอโหลดแป๊บหนึ่ง
อ่ารอโหลดแป๊บนึงนะครับ อ่าระหว่างรอโหลด คุณมดได้ข่าวเมื่อกี้คุยกันทำเองด้วย
ทำเอง
เรียนด้านนี้มาหรืออะไรยังไงครับ
ครับ
อ่าดูดูไปด้วยคุยไปด้วยครับ
อะฮะ ก็คือผมมีอาชีพสร้าง
เป็นนักประดิษฐ์
สร้างชิ้นงานขาย
อ๋อ
เป็นพวกเครื่องไม้เครื่องมือเกษตร
อ๋อครับครับ
นะครับ เสร็จแล้วชอบด้านนี้
ก็เลยมาประยุกต์แล้วก็ทำกันได้
นะ ใช่ครับ อะฮะ
อ๋อ เดี๋ยวถามนิดนึงอ่ะปล่อยถือนะ ผมอ่านดูใน YouTube เห็นว่ามันมันแพงมากเลยถ้าเป็นของชาวต่างชาตินะ
ครับผม
เช่าเป็นนาทีนาทีไม่กี่นาทีเนี่ย เป็นหมื่นหมื่นหลายหมื่นเลยใช่ไหม
อ่า ครึ่งชั่วโมงสามพันห้า
ครับ ครึ่งชั่วโมงสามพันห้าอ๋อ ครึ่งชั่วโมงสามพันห้าราคาแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
อ่า ดูดูครับมาแล้วครับอ่านี้นะครับ นี่นี่นี่ตัวอย่างนะครับ แต่แต่มันอืดๆนิดนึงนะ
อืม
อ๋อเรียกว่า Fly Man นะ อ่า ระหว่างรอก็คุยกันต่อ แล้วแล้วของคุณมดนี่ ตอนนี้คือมาสั่งซื้อได้ตกราคาเครื่องละเท่าไหร่กี่บาท
อ่า ตอนนี้ แสนสี่
แสนสี่
ครับผม
แล้วถ้ามาเช่ามีไหมครับอ่านี่นี่อย่างเงี้ยนะครับ หรือยังครับ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวบัง อ่าเนี่ยเนี่ยนะครับเท่าที่เห็นคร่าวๆนะอ๋อนึกออกแล้วใช่ไหม ที่มันลอยขึ้นมาบนน้ำน่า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  เดี๋ยวไปดูในช่อง YouTube ผมนะครับ ขออนุญาตขอลิขสิทธิ์มาแล้วจากคุณมดนะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่คุณมดทำเองเลยป่ะเนี่ยอันนี้
ใช่ถูกต้องครับ
โอ้โหสุดยอด เยี่ยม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 อันละแสนเท่าไหร่นะ
แสนสี่ครับ
อ่ะปล่อยได้หน่อยแสนสี่แล้วถ้าสนใจติดต่อยังไงครับบอกบอกได้เลยครับ โทรศัพท์เบอร์โทรหรืออะไรยังไง
ก็อ่าเบอร์ส่วนตัวผม
อ่ะบอกบอกครับ
ศูนย์แปดห้า
ครับ
เจ็ดห้าห้า
ครับ
ห้าสี่ห้าแปด
อื
ครับผมโทรติดต่อได้เลย
ม เดี๋ยวใครฟังไม่ทันขออีกรอบ
อ่าฮะศูนย์แปดห้าเจ็ดห้าห้าห้าสี่ห้าแปด
คุณมดนะครับ
นะฮะ ครับผม
Fly Board
Fly Man
ต่างประเทศเรียกว่า Fly Board
ต้องครับ
แต่นี่ตั้งชื่อใหม่ว่า Fly Man
Fly Man ครับผม
ครับ แล้วใครมาเที่ยวแถวนี้โทรมากิ้งก้างจะต้องยังไงกี่วันก่อนหน้ามัดจำโอนเงินมาก่อนไหมยังไงนัดเจอกัน
ก็สะดวก
ไปทะเลที่ไหนหรือว่าหาดแม่พิมพ์ที่เดียวเลยตรงนี้เลย
อ่าส่วนใหญ่หาดแม่พิมพ์เอาสะดวกนะหาดแม่พิมพ์เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันต้องขนย้าย
อ่ะพูดง่ายๆมาเที่ยว อ๋อ
อุปกรณ์เครื่องเล่นนะนะ
ครับ มาเที่ยวแกลงมาเที่ยวระยองติดต่อได้แล้วก็มาหาดแม่พิมพ์แถวนี้เลยเหรอครับ
ครับผม เนี่ยแหละครับแถวนี้บริเวณนี้เลยบริเวณนี้เลยครับเนี่ยที่เล่นกันอยู่
ชี้บริเวณที่เล่นหน่อย น้ำพอออกไปหน่อยลึกไม่มีหินไม่มีอะไร
ใช่ครับไม่มี
อ๋อ
เล่นกันอยู่ประจำ
เล่นยากไหมครับไฟไฟแมน
Fly Man ไม่ยากครับพื้นฐานใช้พื้นฐานการทรงตัว
อืม
อ่าประเภทเดียวกับพวกสเก็ตบอร์ดหรือพวกโรลเลอร์เบลด มีพื้นฐานการทรงตัวอยู่บนบอร์ดนะฮะ
อ๋อ ครับ
เริ่มต้นเราเริ่มหัดมีผม train ให้
อืม
เริ่มจากกำลังต่ำๆนะฮะความสูงไม่มาก
ครับ อืม
เราสามารถ control ได้
อืม
อ่าจาก ผู้เล่นที่มีผ่านมา ห้านาที
ครับ
ขึ้นได้แล้วนะฮะถ้าคนมีพื้นฐานมานะ
อืม แล้วอายุเด็กมากเกินไม่ได้
ก็อ่าอย่าง
ประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
สิบห้าปีขึ้นไปแล้วกัน
อ๋อสิบห้าปีขึ้นไป
ประมาณนั้นนะฮะ
แต่ถ้าเป็นเด็กประถมแต่เป็นแข็งแรง
แข็งแรงโอเคอย่างนั้นได้อ่าฮะ
ตัวใหญ่หน่อย ได้ ครับ
นะฮะประเมินประเมินจากกำลังแล้วกันรูปร่าง
แล้ว
อ่าที่จะเอาอยู่ไม่อยู่
อ๋อครับครับครับคือไม่คือถ้าแบบไบรท์อัจฉริยะดูมีแววฉลาด
ครับ อืม
ถ้าโตโตมาดูติงตอง <laughs> ก็คงจะเล่นไม่ได้
<chuckles> อ่าฮะ
<laughs> แล้วนิดนึง
คือสำคัญต้องว่ายน้ำเป็น
เอาว่ายน้ำเป็น
นะฮะ ส่วนอุปกรณ์ safety ผมมีเสื้อชูชีพให้แล้วก็มีหมวก
ครับ
นะฮะ
แล้วเกิดกรณีนี้อันนี้ผมผมไม่ได้มาดูถูกการกีฬาอุปกรณ์พวกนี้นะ
ครับ
เกิดเขาดันพลาดอะไรขึ้นมาแล้วหัวมันทิ่มเนี่ยมันมันไม่พุ่งขึ้นเนี่ยมันพุ่งลงไง แล้วเราจะช่วยยังไงเอออันนี้เป็นสิ่งที่ผมสงสัย
อ่า คือ คือมีผมมีหน้าที่ train
ครับ
คอยควบคุมเครื่องยนต์ให้
อ่า
ผมอ่านออกถ้าในกรณีถ้าสูญเสียการทรงตัวผมจะหยุดเครื่องยนต์
อ่ามันมันมันพุ่งลงมาแล้วไม่ไม่ทันท่าไม่มีแววไม่น่าจะขึ้น
อ่า ครับ
ปิดเครื่องเลย
หยุดเครื่องเลย
รีบดึงขึ้น
ใช่ครับอ่าฮะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็อุปกรณ์ตัวบอร์ดเองหรือแม้เสื้อชูชีพกับหมวกพวกนี้ลอยน้ำหมด
ครับครับ อ๋อ
แม้กระทั่งเรานอนเฉยๆก็
มันจะดันขึ้นมา
ลอยน้ำ
อ๋อ
นะฮะไม่จม
อ๋อครับครับ
ไม่มีทางจมครับ
เออได้ความรู้ดีนะเพราะผมก็สงสัยเห็นเขาเล่นเล่นกันแบบแล้วแล้วถ้าคนเริ่มเริ่มใหม่ๆนี่จะขึ้นได้สูงจากระดับผิวน้ำทะเลเยอะไหม
อ่าฮะ ใช่ เมตรให้ให้เมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่ง
เมตรสองเมตรแล้วแต่ว่าคือผมจะดูก่อน
อืม
ดูอ่าการทรงตัว
ครับ
ว่าเขามีพื้นฐานหรือว่าเอาเครื่องของเราอยู่ไหม
อ๋อคือขึ้นแล้วนิ่งไหม
อ่า อ่าใช่ถ้าเกิดเขาเอาอยู่ผมก็จะเพิ่มกำลังให้เรื่อยๆความสูง
อ๋อเข้าใจแล้วไม่ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะกดเพิ่มแล้ว
นะฮะ ไม่ได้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 
กดเองได้เลยไม่ใช่ มันอยู่ที่บนเรือคุมอ๋อ
ใช่ใช่อ่าฮะ คือถ้าพื้นฐานผมควบคุมให้โอเคแต่ถ้าคุณเป็นแล้ว
อืม
ตามสบาย
ครับแล้วประเภทแบบผมเห็นฝรั่งนะในของฝรั่งนะเขาก็โดดกันเป็นปลาโลมาเลยนะ
<laughs> อ่า อ่าอ่าใช่ใช่ครับ
อันนี้ครับอุปกรณ์คุณมดทำได้อย่างนั้นเหมือนเขาเลยไหม
ได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นเลย
ได้เลยนะครับ
ได้เลยครับนะฮะ
โอเคแล้วจดสิทธิบัตรอะไรหรือว่ามันไม่มีลิขสิทธิ์หรือยังไง
ตัวนี้ไม่มีลิขสิทธิ์
ใครทำก็ได้
นะใครทำก็ได้คือผมทำขึ้นมาเล่นเองใครอยากเล่นก็ขาย
อืม ครับครับ อ๋อมันคล้ายๆกับประดิษฐ์รถมอเตอร์ไซค์เงี้ยนะ
อ่าเป็นงาน ดีไอ
ประมาณเนี้ยนะ
วาย อ่ะงาน ดี ไอ วาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยายความนิดนึงผมไม่ค่อยได้ติดตามเลย
ประมาณนั้น
ดี ไอ วาย นี่หมายถึงอะไร
เป็นงานสร้างเองประกอบเอง
อ๋อครับครับ
อ่า ดี ไอวาย นะฮะ
ก็คือเหมือนทุกคนมีสิทธิ์
ทุกคนมี
อืมอืม
อ่าฮะ
ครับผมสุดท้ายละฝากบอกอะไรในช่องของผมผู้ติดตามชมและก็เผื่อมีใครเข้ามาชมเกี่ยวกับเกมกีฬานี้ที่จะมาเจอคุณมดได้ที่หาดแม่พิมพ์จังหวัดระยองเชิญเลยครับ
ครับผมอ่าสำหรับท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับกีฬา extreme
ครับ
อ่าฮะกีฬาผาดโผนกีฬาทางน้ำ
ครับ
ชื่นชอบในเรื่องของเจ็ตสกี
ครับผม
อ่าฮะสามารถมาเจอผมได้ที่หาดแหลมแม่พิมพ์
ครับ ครับ
ครับหรือโทรสอบถามผมได้
ครับ
ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า ห้าห้าสี่
ครับ
ห้า แปด ครับผมจะได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์
อืม ครับ
มาเพื่อรองรับ
ครับแล้วเบอร์อีเมลอะไรมีไหมครับ
นะฮะ
Facebook มีไหมครับ
Facebook มีครับอ่า
พิมพ์เข้าไปที่ยังไงครับ
พิมพ์เข้าไปที่อ่ามด Modify
เดี๋ยวเดี๋ยว
สะกด M O D M O D I F I ตามด้วย
ครับ
S O M P O P นะฮะ
มีในนี้ไหมเอ่ย
อ่ามีอยู่ในนามบัตร
ในนามบัตรอันไหนครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องดูเลย อันไหนมีไหม ชื่อของ
อ่า มี มีเพจ เพจ Facebook มด Modify ตัวเนี้ยครับ อ่าฮะ
อ๋อแชทตรงกับคำเดียวบนนี้ไหม
อ่า
ก็คือตรงกับคำข้างบนเนี่ยนะ
ใช่ครับตรง
พิมพ์เข้าไปที่คำนี้นะครับ แล้วก็จะไปเจอคุณมดได้นะครับ
คำนี้ ครับ อ่า เดี๋ยว
เข้าไปทำความรู้จักทักทายได้
ด้านนี้ อ่าฮะ
อ๋อเนี่ยนะครับ Fly Man นะครับ
อ่าฮะ
แหมผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง เพราะว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ
ค้นหา
เฮ้ย
ค้นหามด Modify ได้ครับ ถาม Google ได้ Google รู้จักผม
อ๋อ Google รู้จัก
อ่า